ทุกคนเราไปเจอเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มาใหม่ด้วยล่ะ บอกเลยว่าภาพสวยรวยเอฟเฟกต์ PVP มันหยดติ๋งๆเลย แถมตอนนี้ขึ้นติดชาร์ตอันดับเกมยอดนิยมด้วยนะ เป็นเกมที่ PVP วัดฝีมือล้วนๆ อย่างมันน่ะ วันๆไม่ต้องหาของและเล่นแต่ PVP นี่แหละ <laughs> ไม่ว่าจะเติมหรือไม่เติมพลังน้อยหรือมากกว่า ถ้ามีฝีมือก็ชนะได้นะจ๊ะแถมยังเล่นได้ถึงสองสายกันเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสายอาชีพขณะ PVP ได้ด้วยนะ อย่างเจ๋ง มีทั้งระบบ iOS Android และ พี ซี กันเลยทีเดียว มา เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสำหรับโหมด PVP บอกเลยว่ามันนิ้วมาก อ่าสำหรับตอนนี้เราก็เจอกับดาบคู่นะ แต่เราก็ชอบเล่น support แก สายดอกไม้โปรยเก็บกุหลาบดอกซากุระเข้ามาสิจ้าเข้ามาอุ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น โอ้ยเป็นไงอืมคิดจะดักดักไม่ได้หรอกโปรยกลีบกุหลาบไปสิจ้าเป็นไงเป็นไงโอ้โหเติมเลือดด้วยไม่มีครับจังหวะนี้ไม่มีสะดุดนะบอกเลยเออสำหรับกลีบกุหลาบที่ เอ่อกลีบซากุระมั่งสีชมพู <laughs> ก็โอเคอยู่ละเอ้ยเอ้ยโอ้ยจังหวะนี้โดนไปแล้วจ้า ไม่เป็นไรเราก็ลุกขึ้นใหม่ได้อะโปยโปยโปยเข้าไปอะจังหวะนี้โอ้ยโดนล็อกอีกแล้วเขาใช้ skill ล็อกเนาะแล้วก็บินหนีที่จ้าจังหวะนี้เออมาสิ เอาดอกกุหลาบฉันไป แล้วก็โปรยด้วยกลีบกุหลาบโอ้ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นอือหือจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิจ้าพี่ใจเย็นสิจ้า ขอเติมเลือดก่อนนะโอ้โหเลเวลห้าแปดเหรอโอ้โหกระจอกนะจังหวะนี้เราต้องใช้ฝีมือล้วนๆ ถ้าเราไม่มีฝีมือเราก็จะแพ้อย่างนี้นะจ๊ะเอาไปกินมันไงกระจอก ไปต่อฮะจังหวะนี้กำลังมันนะอ่าสำหรับรอบนี้ก็เจอกับดาบสังหารโอ้โหดาบสังหารนี่มีโชว์โชว์เอฟเฟกต์ก่อนด้วยเป็นไง โชว์เอฟเฟกต์เหรอ ดาบสังหารยังไม่เคยเจอนะจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวโดนล็อกเลยมาถึงก็โดนล็อกอุ๊ยซากุระเหมือนซากุระแม่งจะตีไม่เข้าอ่ะโอ้โหอะไรวะซากุระตีไม่เข้า จังหวะนี้ซากุระตีไม่เข้าโอ้ยเติมเลือดเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่งมีหายตัวด้วยเดี๋ยวโดนอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโดนคอมโบด้วย หนีหนีออกหนีออกไม่ทันอ่ะโอ้โหโดนอะไรวะมันตามติดแบบติดตามติดโอ้โหติดหอยอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ อืมขนาดเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนเป็นฟันแล้วนะเออ เออโอ้โหมันหายตัวได้ด้วยว่ะ โอ้โห แหม่ม แม่ จังหวะนี้หูมันเลเวลสี่สามเองอ่ะหูฝีมือดีเนี่ย ฝีมือดีหรืออาชีพดี <laughs> จังหวะดิอื้อหือโดนล็อกอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห อะไรวะ แม่งโคตรเลยอ่ะ อย่างโหด โหดมากกว่าพี่ ขอ ขออีกทีโอ้โหมันหายตัวด้วยโอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะ อะไรอะดาบสังหารแม่งโคตรสุดยอดเลย โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ถ้าโดนล็อกหรือโดนคอมโบนี่คือเสร็จเลยอื้อหือ แม่งเอ้ยแพ้ด้วย
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store แถมภาพสวยสมจริงด้วยระบบ พี ซี อย่าลืมติดตามเพจกันด้วยนะจ๊ะ แจกโค้ดเพียบ